จุดชมวิว แม่น้ำสองสี อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ
ไอโฟน เห็นชัดไหม
ชัดอยู่
นี่มันเนี่ยไม่ลงไปแม่น้ำชัดไหม
จุดชมวิวแม่น้ำสองสี อุทยานแห่งชาติแม่เงาครับ นี่ อยู่ที่ แม่ฮ่องสอน ใช่ไหมนี่ เดี๋ยว นี่ไง อ๋อ เนี่ยสองสี
แม่น้ำสองสี
อ๋อ
แม่น้ำสองสีเกิดจากการไหลของแม่น้ำยวมและแม่น้ำเงาบรรจบกัน
อื
บริเวณบ้านแม่เงาจึงเกิดความแตกต่างระหว่างสายน้ำเงาจะมีความใสเงาเหมือนกระจกแต่สายน้ำยวมจะมีสีขุ่นกว่าการไหลของน้ำทั้งสองสีจะไหลลงไปบรรจบกันกับแม่น้ำเมยและไหลไปบรรจบกับแม่น้ำสารวิน
ม อืม
แม่น้ำเงามีต้นกำเนิดจากอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่แม่น้ำยวมมีต้นกำเนิดจากอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน รู้เห็นชัดเลย
แปลว่าอยู่แม่ฮ่องสอนอยู่นะเนี่ย ชัดเจนเลยเห็นไหมครับนี่ แม่น้ำสองสีมาบรรจบกันครับนะครับ
แม่น้ำเงากับแม่น้ำยวม
อืม
ไหลไปสารวินที่เราออกลงมานั่นนะพ่อที่คุณชไอ้นั่นน่ะ ไอ้คอสโล
อ่า ทีนี้เขาก็ไปรวมกันที่แม่น้ำสารวิน
ไปไปรวมที่ แม่น้ำไอ้นี่ก่อน แม่น้ำเมยก่อนไปแม่น้ำเมยก่อนแล้วจะไหลจากแม่น้ำเมยก็ไหลไปสารวิน
อ๋อ
ตรงนี้จะไปถึงแม่น้ำเมยก่อน
สองสีนี้ไหลไปรวมกันที่แม่น้ำเมย
แล้วไหลต่อไปสารวิน
เดี๋ยวต่อจากไปบรรจบที่สารวินอีกทีนึง
ทีหนึ่ง
อ๋อ ใสๆนี่มาจากแม่น้ำอะไร
เงา
แม่น้ำเงา
อมก๋อยเชียงใหม่
อมเก่าอมก๋อยเชียงใหม่
อ่า
อันนี้คุณคุณเนี่ย
แม่น้ำยวม
แม่น้ำยวม
แม่ฮ่องสอน
อ๋อ มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับนี่ อ๋อ อืม เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้มาจากเชียงใหม่นะครับ นี่ เส้นใสๆนี่นะ แล้วเส้นขุ่นๆนี้ สีไอ้กาแฟนี้ มาจากไอ้
แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนะครับผม นี่ โอ้ มันก็เป็นอีก
ธรรมชาติสร้างสรรค์
ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับนี่เนาะ แต่ว่าถ้าน้ำเยอะๆนี่คงจะสวยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคงไม่เยอะหรอกมั้ง เพราะว่าดูสังเกตดู ต้นไม้เขาแค่นี้เองนะ เนี่ย แม่น้ำอ่ะ ไม่น่าไม่น่าจะขึ้นมาเยอะ นี่ อืม นี่ แม่น้ำเงา แม่น้ำยวม ยออัว มอยวม อืม นี่นะ ต้นกำเนิดของเขานะครับผม จุดกำเนิดแม่น้ำสองสีนะครับ อ้าว ทรัพยากรน้ำ
ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ
อืม
แม่น้ำสองสี
สายน้ำคือชีวิตนะครับผม จุดชมวิวนะครับ แม่น้ำสองสีอุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับผม ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับนี่ตรงนี้นะ เรามา เราขับรถมาเราเห็นเราก็เลยแวะนะครับนี่ แวะมาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่
อ๋อนี่ลานกลางเต็นท์นะเนี่ย
มีลานกางเต็นท์ด้วย
นี่ไง
ใช่ นี่ ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากจะมาผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากางเต็นท์นอนนะครับผมนี่ ตรงนี้ได้นะ นี่ เผื่อใครแวะมานะครับก็มา กางเต็นท์ได้นะที่นี่ อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับผมที่แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เข้ามาเลยตรงแม่น้ำ สองสีนะครับผมนี่ ได้เห็นแม่น้ำสองสีด้วยนะครับตรงนี้นะ นี่สวยงาม ร่มเย็นครับผมมีน้ำมีห้องน้ำนะครับ เผื่อใครแวะมาทางนี้ก็ เดินทางไม่ไหวก็แวะพักผ่อนก่อนนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับผม อากาศร่มเย็น มีพื้นราบ แล้วก็มีพื้นราบครั้งนี้ครับ ที่เราสามารถที่จะมา กางเต็นท์ที่อุทยานได้นะครับ นี่มันเขียนไว้อยู่นะครับ ลานกางเต็นท์นะครับผมนี่ อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ใครผ่านมาทางนี้ก็ แวะมาพักผ่อนได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อุทยานแห่งชาติแม่เงา